สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการจ่ายค่างวดรถนะครับจ่ายค่างวดรถด้วยตัวเองนะครับ ด้วย เจ้านี่นะครับบัตร ชำระนะครับบัตรสินเชื่อรถยนต์นะครับอันนี้นะครับที่จะแนะนำเนี่ยครับเป็น ธนาคารเกียรตินาคินนะครับเป็นของธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ซึ่งได้เช่าซื้อรถไว้กับบริษัทโตโยต้านะครับ เป็นโตโยต้ายาริสเอทีฟนะครับ ครบกำหนดนะครับเขาก็บอกว่าครบกำหนดการชำระเนี่ยวันที่ สิบห้านะครับสิบห้า เจ็ดสิบสองงวด งวดละ หกพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับอ่านะครับมีวิธีการชำระด้วยตัวเองเนี่ยแบบง่ายๆเลยนะครับชำระได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยทำอย่างไรอ่ะมาดูกันครับอ่าก็เริ่มจากนะวันนี้ผมจะชำระนะครับ วันนี้ผมจะชำระอ่าจากธนาคาร กรุงไทยแล้วกันนะครับจากธนาคารกรุงไทยก็ติดตั้งแอปเรียบร้อยนะครับติดตั้งแอปกรุงไทยเรียบร้อยแล้วก็เปิดเข้ามาที่ krungthai next แบบนี้นะครับเปิดเข้ามาแบบนี้นะครับ อพอเปิดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ทีนี้ให้เรามาตรงนี้เลยครับง่ายๆนะครับมาตรงคำว่าสแกนนะครับ อพอกดสแกนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอา บัตรตรงนี้นะครับไปนะครับ แค่นี้นะครับ บัตรอันนี้นะครับเห็นไหมครับมี ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับง่ายๆเลยนะครับนี่ นะครับเอาบัตรตัวนี้ขึ้นมานี่นะครับก็สแกนเรียบร้อยนะครับสแกนได้เรียบร้อยอ่ามาดูนะครับพอสแกนเข้ามาแล้วเห็นไหมครับเขาก็จะบอกเลยว่ามีรหัสลูกค้าตามนี้นะครับ มีรหัสประจำตัวมีรหัสลูกค้ามีรหัสประจำตัวลูกค้าแบบนี้นะครับเลื่อนลงมานะครับ อ่าทีนี้เงินที่ต้องชำระนะครับเราก็ดูนะครับเงินที่ต้องชำระเนี่ยนะครับเราก็ดูใน อ่านะครับในตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า อ่างวดละนะครับ อ่านี่นะครับ อ่างวดละ หกพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับอ่าทีนี้อ่าที่ตัวเครื่องนะครับเราก็มาจ่ายนะครับอ่า หกพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับอ่าแล้วเราก็นะครับกดถัดไปนะครับกดถัดไป เขาก็บอกว่าอ่าการชำระนะครับจากชื่อเนี่ยนายสมบัติมั่นเรืองศรีเนี่ยจากบัญชีเนี่ยนะครับอ่าไป บมจ.ธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยนะครับเป็นสินสินเชื่อเช่าซื้อนะครับบุคคลบ้านหรือประกันภัยนะครับอาจ ซื้อรถนะครับอ่ารหัสลูกค้าตามนี้จำนวนเงินตามนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วครับ หกพันหกร้อยสามสิบเก้า บาทถูกต้องนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับเห็นไหมครับที่ดีก็คือไม่มีฟรีค่าธรรมเนียมนะครับแล้วเราก็ กดไปที่นะครับเมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยเรียบร้อยก็กดไปที่ยืนยันนะครับ อ่าพอกดไปยืนยันตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราใส่ รหัสสำหรับการยืนยันนะครับเราก็ใส่รหัสไปนะครับ อ่าเมื่อใส่รหัสยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นในการชำระเงินแล้วก็บันทึกสลิปเอาไว้ให้เราเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเราก็กดไปที่เสร็จสิ้นหรือเราต้องการที่จะแชร์ไปที่ไหนก็ได้เห็นไหมครับพร้อมกับข้อความก็จะขึ้นมาว่า ได้ชำระเงินนะครับจากธนาคารกรุงไทยนะครับเงินออกจากธนาคารกรุงไทยไปที่ธนาคารเกียรตินาคินเรียบร้อยนะครับถ้าเราต้องการแชร์ไปให้ใครดูนะครับเราก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะครับ กดที่แชร์ไปนี้เราจะแชร์แบบไหนก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะแชร์ถ้าต้องแชร์ไปที่บริษัทนะครับแต่ความจริงบริษัทเขาเป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้วแหละนะครับถ้าเราอยากจะแชร์ไปแล้วก็แชร์ไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหน Messenger ทาง ไลน์ อ่านะครับ ทีนี้ถ้าไม่ทำอะไรเราก็กดไปที่เสร็จสิ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็สามารถที่จะชำระค่างวดรถหรือค่าอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเติมเงินจ่ายบิลนะครับอถอนเงินไม่ใช้บัตรนะครับจ่ายนะครับค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยได้ในแอป krungthai next แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ก็คือการชำระงวดรถด้วยตัวเอง นะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมง่ายและสะดวกมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับผู้ที่กำลังหาลู่ทางในการชำระ ค่างวดรถหรือจ่ายค่าต่างๆด้วยตัวเองนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับถ้ายังไม่เจอกันนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้ชมคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ